สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคนชอชงนะครับ วันนี้มาสอนทำนมหมีปั่นคิทแคทโกโก้เหนียวกันนะครับ เราใช้นมหมี 1 กระป๋อง แล้วก็คิทแคท1ซองเล็กนะครับ ผงโกโก้นะครับ เราจะใช้อยู่ที่ 15 กรัมครับ นมข้นนะครับ เราจะใช้อยู่ที่ 30 ml ครับ ขูดออกมาให้หมดเลยนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ คนจนกว่าผงโกโก้กับนมข้นนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันครับ โอ้น่ารับประทานมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะพักเอาไว้ครับ แล้วก็มาเตรียมนมปั่นกันครับ นมหมีนะครับ เราใช้ 1 กระป๋องครับ เทลงไปในโถแบบนี้เลยนะครับ น้ำแข็งนะครับ เราจะใช้ 1 แก้วกับอีกเล็กน้อยนะครับ เราใช้เป็นหลอดเล็กครับ ลืมเติมน้ำเชื่อมนะครับ เราใช้น้ำเชื่อม 30 ml ครับ แล้วก็ปั่นให้เข้ากันครับ พอปั่นให้เข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็มาแบ่งคิทแคทนะครับ 1 ชิ้นใส่ลงไปปั่นครับ ปั่นเล็กน้อยก็พอนะครับ พอให้เขาละเอียดครับ ต่อมานะครับ เราใช้แก้ว 20 ออนซ์ครับ เราจะมาเทโกโก้เหนียวลงก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้นมหมีปั่นสัมผัสลิ้นก่อนนะครับ ก็ให้เทนมปั่นก่อนนะครับ แล้วก็ใส่โกโก้เหนียวทีหลังตามนะครับ แต่ของแอดจะใส่โกโก้เหนียวลงไปก่อนนะครับ แล้วก็เทนมหมีปั่นลงตามทีหลังครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรหวานปกตินะครับ นมหมีที่เราปั่นจะใส่แค่น้ำเชื่อม 30 ml นะครับ ถ้าเพื่อนๆฟังไม่ทันก็มีสูตรอยู่ท้ายคลิปนะครับ ความหวานเราก็จะได้จากโกโก้เหนียวด้วยนะครับ ก็จะลงตัวกันพอดีครับ เมื่อเทเสร็จแล้วเราก็เอาคิทแคท1ชิ้นมาตกแต่งบนแก้วครับ ส่วนผสมจะอยู่ตรงนี้เลยครับ ทำง่ายนะครับ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องคนชอชงไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คนชอชงไปก่อน สวัสดีครับ